ช่วงนั้นคุณพ่อน่าจะเครียดครับ
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ครับคุณพ่อพูดเสมอว่าแบงค์ไม่ต้องไปหาอย่างอื่นทำเลยตั้งใจเล่นลิเกอย่างเดียว เพราะว่าเรามีงานทุกวัน
อืม ค่ะ
แค่ตั้งใจเล่นลิเกเก็บเงินเนี่ยก็สามารถที่จะแบบ
อยู่ได้อ่า
สบายแล้วไม่ต้องเหนื่อยด้วย
ค่ะ
ไม่ต้องเหนื่อย
อืม
พอมันมีโควิด ก็คือแบบล็อกดาวน์แบบยาวเลย
อืม
แบงค์คิดว่าตรงนี้ครับที่แบบคุณพ่อเครียดเพราะว่าเขาคงไม่คิดนะครับว่าในโลกใบนี้มันจะมีโรคแบบ
อาใช่
ไม่มีใคร
นี้
มันแบบเออ
คิดเลย
และทำให้ลิเกต้องหยุดชะงัก
ค่ะ
เป็นแบบโอ้โหเกือบปีนะครับ
อืม
แต่เขาไม่เคยบอกนะว่าว่าเขาเครียด
ค่ะ
จนแบบว่าเริ่มมีอาการครับท้องใหญ่
อืม
ท้องใหญ่อะไรเงี้ยพี่พี่สาวก็เลยพาคุณพ่อไปตรวจ
ค่ะค่ะ
ครับก็เลยรู้ว่าคุณพ่อเป็นเป็นมะเร็งระยะสาม
อืม
แล้วก็คุณหมอบอกด้วยว่าอยู่ได้ไม่เกินสามเดือนนะ
ค่ะ
ใช่ก็พี่สาวก็เลยโทรมาโทรมาคุยโทรมาบอกว่าก็ร้องไห้เพราะว่าสามเดือนมันเร็วมากเลยครับ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้บอกให้คุณพ่อรู้ว่าคุณพ่อเป็นโรคอะไรเหมือนเหมือนตัดสินใจครับว่าบอกคุณแม่ให้คุณแม่รู้แล้วก็ช่วงเวลาสามเดือนเนี้ยพยายามใช้ชีวิตอยู่กับคุณพ่อให้ได้มากที่สุดโดยเฉพาะตัวแบงค์เองครับ
อืม อืม
เพราะว่าแบงค์กับพ่อครับวันหนึ่งไม่ได้คุยกันเลยครับ
ค่ะ
วันหนึ่งแบบว่าไม่คุยกันเลยเหมือนประมาณว่าเป็นเส้นขนานนะครับเป็นคนที่แบบนิสัยเหมือนกันทางเดียวกันนะครับ
อื
จะไม่ได้คุยกันเลยแต่พอรู้ว่าคุณพ่อป่วยก็เลยแบบอ่ะ
ม
ไม่ที่ก่อนหน้านั้นเรามีความขัดแย้งอะไรกันหรือแบบเป็นแบบพ่อลูกคู่กัดหรืออะไรแบบอย่างนั้นหรือเปล่า
เริ่มเข้าใจครับ ประมาณนั้นครับเป็นคู่กัดที่
เออเออเออ รักกันนะรักกันนะแต่ว่าคุยกันไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่กัดกันหรอกครับแต่ว่า แต่ว่าเชือดเฉือนกัน
อ๋อเป็นไงเชือดเฉือนกันด้วย
อ่า
เชือดเฉือนกันด้วยแบบว่าเขาเรียกว่าทางจิตวิทยาครับ <laughs> คุณพ่อ
<laughs> เชือดเฉือนทางจิตวิทยา
ไม่รู้ว่า ครับแต่ว่าก็เหมือนแบบคุณพ่อแต่รู้ว่าคุณพ่อรักรักแบงค์มาก
อืม
คุณพ่อก็โคม่า
อืม
ช่วงเดือนกันยาครับ
ค่ะ
ก็เลยเข้า ไอ ซี ยู ก็อยู่ได้ประมาณสองวันสามวัน
ค่ะ
ก็เสียครับ
ค่ะ
ในในความรู้สึกของเราเรารู้สึกได้ได้คุยคุณพ่อไหมหรือเราได้ได้ได้เคลียร์กับเขาหรือเคลียร์กับตัวเราเองยังไงกับการที่บอกว่าอ่ะเราเป็นคู่เชือดคู่เฉือนเบาๆทางจิตวิทยากันมา
ไม่ไม่ได้พูดอะไรเลยครับเพราะว่าก่อนที่คุณพ่อจะจะโคม่าครับก็เขาเดินมานั่งโซฟาแบงค์นั่งโซฟาอยู่เขาเดินมาแล้วก็จับเข่าแบงค์แล้วก็พูดแค่ว่าแบบซ้อมรำบ้างนะซ้อมรำเยอะๆนะอะไรครับ
อืม
อืม
ใช่แล้วก็ก่อนวันที่เขาจะไปโรงพยาบาลเนี่ย สมมุติว่าพรุ่งนี้หมอนัดใช่ไหมครับแต่วันนี้เขาโคม่าเขาแบบอาเจียนเป็นเลือดอะครับก็จะส่งตัวไปโรงพยาบาลเขาก็บอกว่าแบงค์ไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปหาพรุ่งนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นั่นแหละครับอันนี้ก็คือแบบคำพูดสุดท้ายที่
ค่ะ
ที่ได้ยินเป็นเสียงของคุณพ่อพูด
ซึ่งการจากกันในช่วงโควิดเนี่ยมันมีความทรมานใจอยู่ก็คือหนึ่งการจะบอกลากันก็ค่อนข้างยากเพราะตอนนั้นยังต้องแบบแยกกันต้องกักตัวกันห้ามเข้าโรงพยาบาลค่ะตอนนั้นช่วงท้ายยังไงบ้างคะเราเป็นคนที่ได้อยู่ใกล้ๆคุณพ่อหรือเปล่า
ห้ามเข้าโรงพยาบาลเลยล่ะ
ครับเป็นแบงค์ที่ได้อยู่ใกล้คุณพ่อแต่เป็นพี่สาวที่ไม่ได้มา
อืม
ไม่ได้มาบอกลาคุณพ่อเพราะว่า
อ๋อ
พี่สาวเป็นโควิดครับ
อืม
อยู่อีกโรงพยาบาลร้องไห้แบบกลายเป็นแบงค์ที่อยู่กับพ่อตอนที่คุณพ่อจากไป
อืม อืม